เอาละฮะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz เวอร์ชันมือถือนะครับผม และในวันนี้เราจะมาเล่นรถถัง Panzer เอส สามสิบห้า เป็นรถถังสีฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ผมลืมไปเลยนะว่ามีคันนี้ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะ ผมได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับผม ชื่อว่า TheHots ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มันราคาเท่าไหร่ไอ้จีพันสองแสดงว่าถ้าเราขายนี่เราได้ทอง ผมซื้อมาเพื่อการนี้แหละแปดสิบเก้าบาท <laughs> Panzer เอส สามสิบห้า งั้นผมจะเรียกมันว่า เอส สาม แล้วกันนะฮะ เอส สาม ความต้านทานอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ก่อนด้านหน้าอยู่ที่ สามสิบหก ด้านข้าง สามสิบห้า และด้านหลัง ยี่สิบห้า ส่วนกรอบป้อมปืนอยู่ที่ ห้าสิบหก ด้านข้าง สี่สิบหก ด้านหลังก็ สี่สิบหก โอกาสเกิดไฟไหม้เมื่อถูกชน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะการมองเห็นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม เมตร ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน เอส เอ สามสิบห้า แอล สามสิบสี่ เอ รถถังมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบเก้า ตัน ระยะเวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดสอง วิ เวลาบรรจุที่ ห้า วิ มุมยกอยู่ที่ ยี่สิบ องศา และมุมกดอยู่ที่ สิบ องศาเท่านั้น กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนถอยหลังอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการหันตัวถังอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาต่อวิ ส่วนรูปทรงนะเขาให้มาฟรีนะฮะ ชื่อว่าทรหด โอ้โห สีมัน ไม่ไม่สวยเท่าไหร่สำหรับผมนะ ส่วนยุทธปัจจัยนะมันมีให้ใช้สองอันเลยงั้นก็จัดไปทั้งสองอันเลยฮะ ส่วนกระสุนนะผมอืมเอามาชนิดเดียวแล้วกัน ส่วนอุปกรณ์นะผมปรับแต่งนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ อันนี้มันเพิ่มขึ้นมาระยะการมองเห็นมันเยอะไปหรือเปล่า <laughs> เอานี้แล้วกันนะฮะ เน้นซ่อนตัวเร็วนะฮะ อันนี้ก็ใช้ยุทธปัจจัยได้เร็วขึ้น ก็เอามาก็น่าจะโอเค เพราะว่ายุทธปัจจัยของเขามันมันไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมจะเอาเพิ่มหลอดเลือดนะฮะ อันนี้เอาไว้กันชน นี่ซ่อมตีนตะขาบ ช่วงล่างจะจะซ่อมให้โดยอัตโนมัติมีโอกาสนะฮะ แบบว่ามีโอกาสก็คือมันสุ่มนะฮะ บางครั้งมันก็จะซ่อมให้บ้างไม่ให้บ้าง ตอนนี้ก็เรียงตามนี้ถูกแล้ว โอเค เล่นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยเลยกันนะครับผมทำไมรูปร่างมันดูเล็กจังวะ <laughs> แหมรีดซะเหลือเกินนะฮะ อ้าวโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว จัดไปหนึ่งเมตรฮะ สี่สิบเก้า damage เอาไปอีกเม็ด เอาไปอีกเม็ด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกาะด้านข้าง งั้นเรายิงด้านหลังเอาก็ได้ ไอ้ด้านล่างดิ เพราะว่าด้านบนดูดิแดงปื๊ดเลยแดงปื๊ดเลย เออ อ้าว อ้าว งง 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 ใครยิง ใครยิง งงไปหมด นี่ไงผมอะไม่โดน <laughs> ผมมาสิ เออ อย่างนั้นแหละ อันนั้นแหละ เอ้ย เอ้ย ชีด บ้าเอ้ย เมื่อกี้น่าจะได้นะ อ้าว ชิบหาย หลอดไฟขึ้นแล้ว เฮ้ย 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 เพื่อนเราโดน เอ้ย เราต้องจัดการไอ้คันนี้ก่อน เออ แจม บี ที แม่งบุกมาเลยฮะ งั้นก็เราต้อง สนองให้เพื่อนเราหน่อย เขาอุตส่าห์สละชีพไม่ใช่ดิ เขาเล็งเพื่อนเรา <laughs> เขายิงไม่เข้าด้วย เมื่อกี้ยิงเราไม่เข้าเหรอฮะ เราก็ยิงเขาไม่เข้า <laughs> แฉลบไปนิดนึง อ่า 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 โอ้โห เลือดเขาสี่ร้อยเรายิงเข้านัดละห้าสิบ บ้าเอ้ย เอ้า เฮ้ย what เล็งดีๆ เล็งดีๆ เออ อย่างนั้นแหละ ห้าสิบสี่ damage โอ้โห ยิงกันมาแล้วเนี่ย <laughs> damage น้อยเลือดเยอะบ้าเอ้ย เลือดเราก็สี่ร้อยโอ้โห เมื่อกี้เราโดนไปเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบ damage เออ ไม่เข้าอ่ะเขาเลงเราฮะเขาเลยเอ้ย เพื่อนเราโดนฮะ นี่ไง ได้อยู่ได้อยู่ อ้าว บุกมาแล้ว บุกมาแล้ว เขาจะเล็งเพื่อนเรา เฮ้ย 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 ต้องเน้น ต้องเน้นด่วนด่วนด่วนแล้วฮะด่วนด่วนอ้าว อ้าว จะหนีไปไหน อย่า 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 อย่าทำอย่างนี้ เออ อย่าหลอกแค่อยากแล้วอยากจะจากไปดิ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อน เพื่อนเราไปยึดฐาน โอ้โหกำลังยิงกันบันเลย <laughs> ชนะแบบงงๆ <laughs> ขณะนี้กำลังรอผู้เล่นอยู่นะฮะ ตอนนี้มี tier สามกันทั้งหมดเลยนะ แล้วทำไมเราอยู่ด้านล่างสุดเลยเนี่ย อืม โอ้โห Panzer คันใหญ่สุดเลยนะคิดว่า ไป จัดไปฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นด้านซ้าย map อ่า ประมาณนี้หน่อยเป็นไง เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห Panzer สามเขาจะไปยึดฐานใช่ไหม เฮ้ย มุมนี้เรายิงได้อยู่ ยิงเข้าปะเนี่ย โอ้โห ระยะสามร้อยเมตร ไป ชิด ว่าแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยโผล่มาทำไมฮะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องเล็งคันนี้ก่อน เพราะว่าเราได้เล็งแล้ว Crusader Cruiser ดิ เออ ไม่ใช่ Crusader อะ ชิบหาย โดนยึดฐานแล้ว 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 เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า หาย เฮ้ย หาย ชิบหาย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เอ เอฟ เค ทั้งสองคันเลย ป้าเอ้ย งานนี้มีแพ้แน่นอนนะ <laughs> ดูจากลักษณะแล้วเขายังไม่วางมือที่จะยึดฐานนะฮะ โอ้โห อยู่ตรงนั้นกันเยอะเลย นี่เราจะสู้ยังไงเนี่ย ไป เป็นไงเป็นกันฮะ ต้องไปใส่สกัดการยึดฐานของเขาไปให้ได้ ไปฮะ ไป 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 จัดไป เออ เฮ้ย เอ้ย หัวเราแข็งนี่หว่า งั้นเราเล่นแบบนี้ได้อยู่ แบบนี้ได้อยู่ เออ เอ้า เขาไม่ได้ยึดฐานเหรอหรือไง What เรายิงปกติมันก็น่าจะลด อ่า นี่ไงลดอยู่ ลดอยู่ ลดอยู่ฮะ ลดอยู่ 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 เอ้ย What เขายิงได้เข้า เราเข้าได้ไง นี่ไง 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 เราก็ยิงเขาไม่เข้าเหมือนกันฮะ ชิบหายแล้วมีเราอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย What help me help me อืม ชอบยึดขาด เฮ้ย โอ้โห อืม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 รถถังหนัก อืม ยังไงผมมาดิ ผมมาอีกสิอีกนัดเดียวร่วงนะพ่อหนุ่ม <laughs> อ้าวยิงว่าวยิงว่าว โอ้ถอยไปสักไกลเลย อ่ะอ้าวชิ เฮ้ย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  อือหือ ชิบหาย เอาคันนี้ก่อนเราต้องถอยมาก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาก่อน หาหา เดี๋ยว what เออเฮ้ยโอ้โห <laughs> มัวแต่ดูเพื่อนไง <laughs> นี่ไงคนนี้จำชื่อไว้เลยฮะจำชื่อไว้เลยนะนะเดี๋ยวออกไปนี่เจอแน่นอนมันแพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรีฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ จัดไป เอ้ยเดี๋ยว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  what ซูเจ็ดสิบหก เฮ้ยมัน tier สี่ขึ้นไปไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เฮ้ย นี่ tier สามนะเฮ้ยมีเหรอ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยทำไมเลือดเหลือแค่นั้นล่ะฮะก็จัดไปดีฮะซ้ำดีครับผมซ้ำไปเออเหลือร้อยยี่สิบแปดเท่านั้นเอง <laughs> บ้า ไอ้ไอ้นี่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 เราต้องได้เราต้องได้เราต้องได้ฮะเราต้อง จี ไม่ได้เลยเออผมอะผมอะแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหเพื่อนเราได้ไปแล้ว นี่ไงนี่ไง Panzer สามฮะ เอ เอฟ เค เหรอเกมที่แล้วนะฮะอาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกันแต่ว่ามันก็รถถังชนิดเดียวกันน่ะผมว่าเราต้องตาม cruiser ไปซะละบุกเลยไหมบุกเลยไหมเพื่อนไปเลยไปเลยเออเดี๋ยวเราตามหลังให้อยู่ลายพรางอะไรวะนะโอ้โหแจ่มแมวไปเลยไปไปไปโอ้โหยิงบ้าซะด้วยไปเลยฮะบุกเลยฮะบุกเลยบุกเลยเราต้องเน้นนี่นี่ไงนี่ไง นี่ไง cruiser อ้าวแจ่มหุย โอ้โหซูเจ็ดสิบหกจะโกงกันไปแล้วนะมาอยู่ tier สามด้วย นี่ไง Panzer Panzer ฮะเกมที่แล้วนี่ เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค เหรอฮะจะหนีไปไหนมามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยจะหนีไปไหนฮะเกมที่แล้ว เอ เอฟ เค แล้วยิงไปโดนด้วย เองหนีไม่รอดหรอกล้อไม่หมดเอออย่างนั้นแหละถึงเราไม่ได้ไม่เป็นไรฮะไม่ว่ากัน ตอนนี้เราทำ damage ไปเท่าไหร่แล้ววันนี้ <laughs> เฮ้ยคันนี้ขอได้ไหมไม่ทัน คันสุดท้ายฮะ Panzer Panzer A เฮ้ยโอ้ไปไปยาวไปยาวไปโอ้โหใครดีใครได้ใคร cruiser ได้ฮะ สบายใจแล้ว โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมหากใครชอบก็ลองซื้อหามาเล่นดูนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น อันนี้เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ผมอยากซื้อมาเล่นเพราะว่าที่จริงแล้วไม่ใช่อะไรอยากได้ทองฮะอยากได้ทองพันสองเลยนะเว้ยถ้าเราเติม แปดสิบเก้าเนี่ยเราจะได้ทองอยู่ที่อ่าเฮ้ยเปิดกล่องไม่มีนะฮะ แปดสิบเก้า บาท ถ้านี่เป็น ยี่สิบเก้า สามสิบ เราได้แค่ ห้าร้อย นะ ถ้าเราเติม เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเก้า ก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบอะอย่างมาก แต่อันนั้นน่ะ เราขายเราได้ พันสองร้อย เลยนะ เราซื้อคันรถถังมา แต่ถ้าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะ เอ้ย ไม่อยากขายว่ะ อยากจะเก็บไว้เล่น อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คุณเลยฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะผมหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม